สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเกษตรฟาร์มสุขนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตไข่ไข่อารมณ์ดีนะครับ จาก เกษตรความสุขนะครับ การเกษตรความสุขนะครับ ได้นำไข่ไข่นะครับ มาเลี้ยงตั้งแต่อายุ 18 สัปดาห์นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ อายุไข่ได้ 29 สัปดาห์นะครับ หรือประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ ก็นะครับ ทางฟาร์มนะครับได้เลี้ยงมานะครับ ไข่ไก่นะครับ เริ่มไข่ เมื่ออายุ 22 สัปดาห์นะครับ ก็จะเริ่มไข่เป็นฟองแรก เมื่อเข้าอายุ 22 สัปดาห์นะครับ แล้วก็ เมื่ออายุ 25 สัปดาห์นะครับก็จะขยับมาเป็น 5 ฟองนะครับ แล้วก็ประมาณอายุ 26 ย่าง 27 ก็ เข้ามาเป็น 9 ฟอง 10 ฟองนะครับ และหลังจากนั้นก็ เริ่มแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็จะ อัปเดต ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไข่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนะครับ อายุ 29 สัปดาห์นะครับ เฉลี่ยแล้วทางฟาร์มนะครับ ได้รับ ไข่ไข่แต่ต่อวันนะครับ อยู่ที่ 75% ถึง 85% นะครับต่อวัน การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ จาก ความเกษตรความสุขนะครับ ก็ การให้อาหารนะครับ ทางฟาร์มจะแบ่งเป็นช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ แบ่งเป็น 2 มื้อหลักๆนะครับ แล้วก็ช่วงบ่าย ทางฟาร์มจะให้เป็นอาหารเสริมนะครับ ช่วงเช้านะครับ ทางฟาร์ม จะให้ อาหารเวลาประมาณ 6 โมงเช้าไม่เกิน 6 โมงครึ่งนะครับ ก็จะให้เป็นหัวอาหารนะครับ 1 ตัวต่อ 1 ขีดนะครับ แล้วก็จะให้เป็นอาหารเสริมนะครับ ผสมกับหัวอาหารก็จะเป็นอย่างเช่นแหนแดง หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หรือว่าเหยือกกล้วยนะครับ หรือว่าวัตถุดิบ ที่มีนะครับ ที่ทางฟาร์มจะหามา ให้ไก่ไข่ได้กินนะครับ ก็ช่วงบ่ายนะครับ ทางฟาร์มก็จะให้เป็นพวกแหนแดง เหยือกกล้วย หญ้าหวานอิสราเอล หรือว่าอย่างเช่นผลไม้ อย่างเช่นที่มีทางฟาร์มได้ให้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วยหรือว่ามะละกอนะครับ ก็จะให้เขากินเป็นอาหารเสริมช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ทางฟาร์มก็จะให้เป็น หัวอาหารผสมกับพวกแหนแดงเหยือกกล้วยนะครับ หรือว่าหญ้าหวานอิสราเอล ทางฟาร์มก็จะให้เวลาประมาณ 4 โมงไม่เกิน 4 โมงครึ่งนะครับ จะให้อาหารรอบเย็นนะครับ การดูแลการเลี้ยงไข่ไข่อารมณ์ดีนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ หลังจากให้อาหารมานะครับ ไข่ไก่เขาก็จะเริ่มไข่นะครับ หลังจากเขากินอาหารอิ่มแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มทยอยไข่จนถึงตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายทางฟาร์มก็จะเข้าไปเก็บไข่หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ทางฟาร์มก็จะปล่อยเขาออกมาเดินเล่นในบริเวณที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ ให้เขาออกมาคลายเครียดรีแลกซ์เลียนแบบธรรมชาตินะครับ การเลี้ยงแบบอารมณ์ดีนะครับ ต้องมีเวลาให้เขาได้ออกมาเดินเล่นนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายที่เราให้เขาเดินออกมาเล่นๆนะครับ เราก็จะให้อาหารเสริมนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ประมาณ4โมงถึง4โมงครึ่งเราก็จะให้อาหารรอบเย็นนะครับ แล้วก็ให้เขาเข้าไปในโรงเรือนนะครับ แล้วก็นะครับ จากนั้นเราก็จะให้เขาเข้านอนนะครับ เราก็จะเปิดไฟให้เขาตั้งแต่6โมงนะครับ จนถึง3ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงเช้า ช่วงตอนประมาณตีสี่จนถึงช่วงเช้าเราก็จะเปิดให้เขาอีกหนึ่งรอบนะครับ การดูแลเลี้ยงไข่ไข่นะครับ ทางฟาร์มจะให้เป็นวิตามินนะครับ สัปดาห์ละ 3-4 วันนะครับ แล้วก็ให้ยาถ่ายพยาธินะครับ ทุก2เดือนนะครับ ก็อันนี้ครับอัปเดตไข่ไข่